ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ Fc แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ทางช่องของแอดทวีศรีมูลนะครับ ก็ได้มาบอกประสบการณ์นะครับแล้วก็ที่มีประโยชน์กับ ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ Fc ที่เข้ามาชมนะครับในคลิปนี้นะครับก็คือ เมื่อวานนี้ ทางแอดได้ เอาเลื่อยนะครับไปตัดไม้ไผ่นะครับ มานะครับว่า จะเอามา ไอ้ เผาถ่านนะครับเอาไว้ใส่ภายในครัวเรือนนะครับเพราะว่า แอดเอาไม้พวกนี้มาเผาแล้วที่นี่ เสียดายขายนะครับ ลูกค้าก็เอาไปเบิดนะครับเพราะว่าเศษถ่านบ่ค่อยมีเหลือนะครับ กับบ่มีบ่มีถ่านใส่ภายในครัวเรือนนะครับ ก็เลยมีโอกาสไปเจอไม้ไผ่นะครับ ที่นี่ ทางแอดก็เลยมาบอกว่า มันมีปัญหากับ กับโซ่เลื่อยนะครับเกี่ยวกับตัดไม้ไผ่นะครับเพราะว่า ทางแอดก็เคยได้ยินมานะครับ ว่า ไม้ปราบเซียนนะครับ ที่ว่าปราบเลื่อยนะครับปราบโซ่เลื่อยเนี่ย คือไม้อหย่างนะครับ ก็รู้มานะครับจากอาจารย์หลายๆท่านที่เพิ่นเคยบอกเคยแนะนำมานะครับว่าเอออย่าไปตัดมันนะครับถ้าบ่จำเป็นอย่าไปตัดเด้อครับ กา จากลองเบิ่งนะครับ <laughs> มื้อวานไปตัด ผลปรากฏว่าตัดได้แค่กองนี่แหละครับนี่บ่เข้าเลยนะครับนี่นะครับ นะครับ ย่อมแท้ๆนะครับ ย่อมย่อมแท้ๆนะครับ ที่นี่ อยากได้บอกว่า ไอ้ ครั้งต่อไปถ้า Fc บ่มีความจำเป็นนะครับ อย่าอย่าอย่าฝืนตัดเด็ดขาดนะครับไม้ไม้ไผ่นะครับ เพราะว่า มันเป็นยังไงล่ะ มันเฮ็ดให้โซ่บ่บ่คมเลยนะครับตัดแล้วก็มีปัญหาเลยนะครับขนาดที่ว่าไม้ไผ่นะครับก็ด้วยเหตุผลที่ว่ามันมีเซลล์เส้น เป็นเสียนเป็นเสียนนะครับเฮ็ดให้โซ่เฮาบ่คมเลยนะครับ ก็ได้มาบอกกันนะครับว่า ถ้าถ้าเจอนะครับถ้าบ่มีความจำเป็นอย่าไปตัดเลยนะครับบ่บ่คุ้มค่านะครับกับ กับโซ่เฮานะครับ ก็อีกหนึ่งเสียงนะครับสำหรับ ความการเน้นย้ำว่า เฮ็ดให้โซ่บ่คมนะครับเป็นไม้ที่ว่าปราบเซียนแท้ๆนะครับ จากหนึ่งเสียงของช่องแอดทวีศรีมูลนะครับว่า นี่คือไม้ปราบเซียนแท้ๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจสิมีประโยชน์นะครับเพราะว่าสำหรับคนเผาถ่าน ของเฮานะครับต้องได้เจอกันนะครับว่า ไม้ไผ่นะครับ กับเตาเผาถ่านไร้ควันนะเวลาเฮานำมาเผามันก็เป็นถ่านดีนะครับนำไปใส่ได้นะครับ แล้วก็ได้มาบอกกันคลิปนี้นะครับครั้งต่อไปก็ให้เตือนแล้วก็ระวังกันนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ